ด้านการเมืองไทยกับการเดินหน้าในการรวมเสียงข้างมากเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำณเวลานี้ค่ะล่าสุดวันนี้นะคะทางด้านของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้มีการหารือร่วมกันกับตัวแทนของสองพรรคการเมืองค่ะซึ่งผลการหารือในเบื้องต้นนายแพทย์ชลน่านยืนยันเลยนะคะว่านี่เป็นการมาพูดคุยเพื่อหาทางออกให้กับสถานการณ์บ้านเมืองไม่ใช่การชวนมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลแล้วไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องของการแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีแต่อย่างใดค่ะซึ่งวันนี้ก็เป็นคิวของพรรคชาติไทยพัฒนาและพรรคพลังประชารัฐที่ได้เข้าไปหารือร่วมกันกับทางพรรคเพื่อไทยค่ะซึ่งในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนานั้น นำโดยคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรค แล้วก็เป็นพรรคแรกที่เข้าหารือก่อนหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เชิญทั้งภูมิใจไทยชาติพัฒนากล้าและรวมไทยสร้างชาติไปหารือกันแล้ววันนี้เนี่ยทางนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการดำเนินการครั้งนี้เป็นไปตามมติของ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้พรรคเพื่อไทยดำเนินการแสวงหาเสียงสนับสนุนในรัฐสภาโดยมี2แนวทางค่ะก็คือหาเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็ให้พรรคเพื่อไทยดำเนินการหาเสียงสนับสนุนจากบรรดาพรรคการเมืองเราก็เลยมีการเชิญพรรคการเมืองต่างๆที่อยู่ในสภามาพูดคุยมาพบปะกันโดยย้ำว่านี่ไม่ใช่การร่วมรัฐบาลแต่ว่าการหารือพูดคุยตนเนี่ยจะนำข้อมูลทั้งหมดกลับไปเข้าสู่ที่ประชุมของ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้ง ขณะที่นายวราวุธเปิดเผยนะคะว่าการพูดคุยกับแกนนำเพื่อไทยวันนี้เป็นการตอกย้ำจุดยืนของพรรคจะทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตรา 112 หรือว่าไปทำงานร่วมกับพรรคที่มีทัศนคติไม่เคารพเทิดทูนสถาบันถ้ามีแนวทางไม่ตรงกันก็พร้อมแยกกันทำงานยืนยันว่า ไม่ได้มีการหารือเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลและพร้อมสนับสนุนพรรคเพื่อไทยหากว่าพรรคเพื่อไทยไม่ทำงานร่วมกันกับพรรคที่มีแนวทางในการแก้ไขมาตรา 112 เดี๋ยวไปฟังคำชี้แจงจากนายวราวุฒิศิลปอาชากันค่ะ
การเลือกตั้ง และตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่มีการก่อตั้งพรรคชาติไทยพัฒนาขึ้นมา ต้องเรียนว่าการที่จะทำงานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะในมิติใดบริบทใดก็แล้วแต่แนวทางแนวนโยบายจะต้องไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งพรรคชาติไทยพัฒนาพวกเราได้เน้นย้ำนะครับจุดยืนข้อหนึ่งที่สำคัญของเราคือการทำงานเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนคนไทยที่เทิดทูนสักการะของพวกเราทุกๆคน ดังนั้นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่เราพูดถึงก็คือว่าการที่เราไม่แตะต้องไม่แก้ไขไม่ยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 นั้นเป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญที่พรรคชาติไทยยึดไว้ ตลอดจนรวมไปถึงแนวทางทัศนคติ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่สำคัญยิ่งของประเทศไทย ดังนั้นถ้าหากว่าแนวทางนะครับของพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่ มีแนวคิดเช่นเดียวกับชาติไทยพัฒนาคือเราไม่ไปแตะต้องมาตรา 112 ไม่แก้ไขไม่ยกเลิกและมีแนวทางทัศนคติในเชิงบวกนะครับเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น เราสามารถมาพูดคุยทำงานกันได้
จากนั้นก็เป็นคิวของพรรคพลังประชารัฐค่ะซึ่งก็นำโดยนายสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานสสพลังประชารัฐก็ร่วมหารือแนวทางแก้ไขวิกฤตและหาทางออกให้กับประเทศภายหลังการหารือร่วมกันนาน 40 นาทีและกำลังร่วมกันแถลงข่าวปรากฏว่าเกิดความวุ่นวายค่ะเพราะว่ามีกลุ่มทะลุวังบุกเข้าไปในห้องสุดท้ายต้องยกเลิกการแถลงข่าวร่วมของสองพรรคแล้วก็ต้องแยกย้ายกัน นายสันติยอมรับนะคะว่าในการหารือได้มีการพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ชี้แจงกับพรรคเพื่อไทยแล้วว่าพรรคไม่อาจจะร่วมงานกับพรรคก้าวไกลได้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสค่ะก็ย้ำว่าการหารือในครั้งนี้ก็เพื่อหาทางออกให้กับประเทศให้พ้นวิกฤตเท่านั้นไม่ใช่การหารือที่จะไปจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันแล้วก็ไม่ได้มีการเชิญพรรคพลังประชารัฐไปร่วมรัฐบาลแต่อย่างใดพร้อมยืนยันอีกครั้งว่าพรรคไม่มีแนวคิดจะตั้งรัฐบาลแข่งหากไม่มีเสียงสสสนับสนุน 250 เสียงขึ้นไปเดี๋ยวไปดูท่าทีของคุณสันติพร้อมพัฒน์รวมไปถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ได้ชี้แจงในเรื่องนี้ค่ะ
พรรคที่เราจะร่วมทำงานด้วยได้นั้นนะครับต้องเป็นพรรคที่ไม่แตะนะครับหรือมีแนวคิดในการที่จะแก้ไข นะครับรัฐธรรมนูญในมาตรา 112 นะครับรวมถึงต้องไม่มีนโยบายและต้องไม่มีแนวคิดที่จะแก้ไขนะครับม.112 ด้วยนะครับหากพรรคใดที่มีแนวคิดดังกล่าวนะครับทางพรรคเราก็ไม่สามารถที่จะร่วมทำงานหรือบริหารบ้านเมืองด้วยได้นะครับก็เลยจึงได้ยืนยันกับทาง พรรคเพื่อไทยไปว่านะครับเป็นหลักการสำคัญของพรรคพลังประชารัฐนะครับที่เราจะปฏิเสธนะครับการทำงานกับพรรค ก้าวไกล ที่มีนโยบายนะครับจะแก้ มาตรา 112
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ผมย้ำมาโดยตลอดว่า การที่เราจะจัดตั้งรัฐบาลนะครับมันจะต้องมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสนับสนุนเราเกินกึ่งหนึ่งนะครับหากเสียงไม่พอเราไม่ควรทำอย่างยิ่งมันจะเกิดคำวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมมากกว่า ปัจจุบันนี้นะครับ คือเรามีการประชุมกันเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนเรามีข้อสรุปชัดเจนว่ามติของพรรคเราจะไม่นะครับเสนอหัวหน้าพรรคหากเสียงสนับสนุนต่ำกว่า250อันนี้ชัดเจน ซึ่งเป็นนโยบายของท่านหัวหน้าด้วยนะครับ
ส่วนทางนายแพทย์ชลน่านก็กล่าวในนามของพรรคนะคะโดยบอกว่าขอโทษพรรคพลังประชารัฐที่ประสบความยุ่งยากในการแถลงข่าวร่วมกันโดยการเชิญมาครั้งนี้ไม่ได้พูดคุยกันเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลไม่มีการพูดคุยกันถึงเรื่องตำแหน่งเพียงแต่พูดคุยกันดูเจตนารมณ์แนวทางของแต่ละพรรคว่ามีความเห็นต่อการจัดตั้งรัฐบาลของ8พรรคร่วมอย่างไรจากนั้นจะนำเสนอต่อ8พรรคในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้ก่อนจะแถลงถึงทิศทางในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปค่ะ
ผมเน้นย้ำครับเราใช้แนวทางที่8พรรคร่วมได้มอบหมายภารกิจให้เรา ไม่ใช่เป็นการเชิญมาเพื่อจัดตั้งรัฐบาล แต่แนวทางว่าเราจะมีแนวทางที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างไรนะครับข้อพิจารณาทั้งหมดนะครับ คำตอบที่เราได้เนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการการพิจารณา ในชั้นของ8พรรคร่วม เราจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปพูดคุยกัน8พรรคร่วมเห็นอย่างไร นะครับมันอยู่ตรงนั้นมากกว่านะครับไม่ใช่เป็นกระบวนการและไปผลักดันนะครับ
นายแพทย์ชลน่านยืนยันนะคะว่าข้อมูลจากฝั่งสสเนี่ยค่อนข้างชัดเจนส่วนใหญ่ก็คือมีเงื่อนไขหากว่ายังเป็น8พรรคร่วมเดิมเขาก็คงไม่สามารถที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยได้ก็เป็นคำตอบที่เราคงต้องไปบอกกับ8พรรคแล้วก็เหลือความหวังจากบรรดาสวซึ่งตอนนี้ทีมงานก็มีการลงไปทำความเข้าใจกับสมาชิกเพื่อให้ได้เสียงเกิน375เสียงความชัดเจนเหล่านี้เนี่ยจะต้องไปรอคำตอบกันอีกครั้งก็คือ 27 กรกฎาคมแล้วก็จะต้องทำให้พรรคเนี่ยเกิดความมั่นใจก่อนจะส่งตัวแทนไปโหวตในที่ประชุมรัฐสภาเพราะถ้าดูกรณีของนายพิธาก็คือไม่สามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกลับเข้ามาในการโหวตซ้ำหากว่ายังเป็นคนเดิมค่ะ ส่วนการบุกเข้ามาของกลุ่มทะลุวังนั้นก็มองว่าเป็นการแสดงออกของประชาชนที่พรรคก็คงต้องให้ความเคารพแต่ขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายไม่ลุกลามเป็นสิทธิเสรีภาพแล้วพรรคก็เคารพการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ไม่ได้มีการปิดกั้นการแสดงออกของประชาชนแต่อย่างใดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ